คดีลุงพลคดีน้องชมพู่แล้วก็ป้าแต๋นนะคะวันนี้ค่ะที่ศาลมุกดาหารเขานัดฟังคำพิพากษาในคดีพนักงานอัยการจังหวัดมุกดาหารเขาเป็นโจทยื่นฟ้องนายชัยพลวิภาหรือว่าลุงพลนี่นะคะแล้วก็ภรรยาของเขาคือนสสมพรหลาโพหรือว่าป้าแต๋น
อืมอืม อืม กี่ปีนะกี่ปีเนี่ย
เขาฟาดไปโอ้เดี๋ยวอ่านรายละเอียดให้ฟัง
หลายปีนะ
อ่าแต่แต่ว่า
เดิมที
หลายปี
เรื่องเรื่องนี้ยืดเยื้อมานาน
เดิมทีได้ ยืดเยื้อยืดเยื้อ
เก้าปี
มากยังไม่ได้ข้อสรุป
ยืดเยื้อนะพี่พศ
เก้าปี
ยืดเยื้อเพราะว่าอะไรไหม
ยืดเยื้อยืดเยื้อ
อืมเฮ้ยไม่ใช่เก้าปีแต่กี่ปีวะ
คือเขาฟ้องลุง เดี๋ยวจะอ่านให้ฟัง
ผมว่าเยอะกว่านั้น
อืม
เห็นเขาว่าได้ยินแว่วๆว่ายี่สิบปี
อ่า
ศาลสั่งจำคุกยี่สิบปีแต่ล่าสุด
ไม่ใช่ฉันถามว่าเรื่องนี้มันเกิดมากี่ปีแล้วนะ
ยือ๋อกี่ปี
อ๋อหมายถึง
ในความยืดเยื้อเริ่มตั้งแต่หกสาม
ฮะ
ปีหกสาม
สามสิบปีเองแต่เหมือนนานเนอะ
เหมือนนาน
นะอุ้ย
เหมือน
เหมือน
สามสิบปี
นาน
มันนาน
ก็นานนะ
เพราะว่าลุงพลดังมากนะ
เออผม
อ่า
ดังกว่าฉันอีกอืม
ก็งงเหมือนกันมีไปออกเทปออกเพลง
โอ้ยคนเกาะลุงเป็น
อีเวนต์
เอฟ ซี เยอะนะ
คนคนเกาะลุงลุงพลกันเยอะมาก
ผมก็งงๆ
อ่า
นี่
อยู่
มีหลายคนพูดได้ไหม
ไม่ได้
ไม่รู้สิถ้าพูดก็โดนฟ้องคนเดียวนะ
เหรอนั่นไม่พูดดีกว่า
เออ
อ่าใช่
อ๋ อคนที่ไปมอบช่อดอกไม้
ไม่ใช่คนว่าชำนาญนั้นเขามีปัญหากันลุงพลอยู่แล้ว
อันนั้น
ค่ะ
แต่
พวงหลีดอันนั้นพวงหลีด
ใช่แต่มันมีอีกหลายคนที่เกาะลุงพลตอนที่ลุงพลดังอ่ะ
กระแสมาดังๆไง
อ่า
พอพอเขาบอกสงสัยว่าลุงพลเป็นผู้ต้องหาหายเงียบหมดเลย
ก็
อืม
เงียบทุกคนเงียบอืมนะ
ก็มีหลายคนนะยังจำแม่นนะเราเนี่ยเอางี้ไหมมาดูหน่อยว่าเขาถูกฟ้องอะไรบ้างนะคะจำเลยที่หนึ่งค่ะก็คือลุงพลนี่นะคะเขาฟ้องในฐานความผิดที่ฆ่าผู้อื่นตายโดยเจตนาพรากเด็กอายุไม่เกินสิบห้าไปเสียจากบิดามารดาผู้ปกครองหรือผู้ดูแลโดยปราศจากเหตุอันสมควรนะ
อืมจำได้ อืม อืม
ครับ
แล้วยังทอดทิ้งเด็กอายุไม่เกินเก้าปีไว้ณที่ใดเพื่อให้เด็กนั้นพ้นไปเสียจากความพ้นไปเสียจากตนโดยการที่ทำให้เด็กนั้นปราศจากผู้ดูแลเป็นต้นเหตุให้ผู้ถูกทอดทิ้งถึงแก่ความตาย
อืม
รวมร่วมกันกระทำการใดๆแก่ศพหรือสภาพแวดล้อมในบริเวณที่พบศพก่อนการชันสูตรพลิกศพได้สำเร็จนะคะในการกระทำในการชันสูตรพลิกศพขอโทษทำให้คดีเปลี่ยนไปเขาว่าอย่างนั้นนะคะ
อืม ขอโทษใคร
ขอโทษคุณผู้ชมที่ฟังแล้วติดติดขัดขัดนะคะส่วนป้าแต๋นจำเลยที่สองแม้ข้อกฎหมายมันก็ยากอยู่
หรือว่า หรือว่าขอโทษตัวเอง
เออ
ค่ะจำเลยที่สองนะเขามีความผิดนะคะตามมาตราผิดแบบนี้ค่ะร่วมกันกระทำการใดๆแก่ศพหรือสภาพแวดล้อมในบริเวณที่พบศพก่อนการชันสูตรชันสูตรศพได้สำเร็จนะคะในประการที่น่าจะทำให้การชันสูตรพลิกศพหรือคดีความเปลี่ยนแปลงไป
อืม อืม แต่ป้าแตนยกฟ้องเนี่ย
ใช่
อ่ะ
ป้าแตนไม่โดนคดีแต่ลุงพลยี่สิบปี
แต่แต่แต่
ยี่สิบ
นะครับ
ลุงพล
ปี
โดย